รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้ผมและคุณนาตาลีครับขอพาชาวหนีเที่ยวกันไปเที่ยวทิปกันต่อที่สวิตเซอร์แลนด์วันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเก็บดาวมิชลินเพิ่มและจากนั้นนะครับก็จะพาไปพิชิต สาวพรหมจรรย์กันที่จุงฟราวมันคืออะไร ไปหาคำตอบกันครับทั้งหมดนี้อยู่ในหนีเที่ยวกันวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยก็พาคุณผู้ชมมาเก็บดาวแล้วเดี๋ยวเราจะบอกแล้วกันว่ามันอร่อยน่าทานไหม
แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะ บางที่จะเล็กๆเนี่ยเมื่อกลางวันผมก็แอบไปกินมาครับ
ลองสั่งนะคะ raclette แล้วก็ชีสฟองดู มันคนละแบบกันจริงๆค่ะ
พวกเราจะไปพิชิตสาวพรหมจรรย์กัน
นี่เป็นการเปลี่ยนรถไฟค่ะ เขาบอกว่ามีเวลาเปลี่ยนประมาณแค่ 7 นาที นี่คือเรากำลังไปไหนคะพี่
จุดที่เราไปนี่เขาเรียกว่า Top of Europe อย่าลืมมาถ่ายรูปตรงนี้ ตรงนี้คือนี่ Top of Europe
พร้อม โอ้ย โอ้ย
เรียกได้ว่าแบบคือสุดยอด
ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่าและสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง
ค่ะตอนนี้นะคะเรามานั่งทานอาหารกลางวันในร้านที่เป็น1ดาวมิชลินที่เมืองลูกาโน่ค่ะเมืองลูกาโน่นะคะเขาบอกว่าเป็นเมืองพักตากอากาศของคนรวยเป็นเศรษฐีของสวิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้เราก็รวยเฮ้ยอย่างนี้เราก็รวย
เอาแน่นอน
คือวันนี้เนี่ยก็พาคุณผู้ชมมาเก็บดาวแล้วเดี๋ยวเราจะบอกแล้วกันว่ามันอร่อยน่าทานไหมแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะคือเดี๋ยวให้ดูอาหารเองเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยลิ้นรสมันไม่เหมือนกัน แล้วก็ชัวร์ๆเหมือนกันก็คือ
ที่แน่ๆคือวิวสวยมาก
คืออันนี้จบละคือมาดูวิว
ค่ะ
มากินวิว
ค่ะ
นะฮะอาหาร
แหมแต่ถ้าอาหารอร่อยด้วยก็ดีกว่านะพี่ฟุ๊ก
ก็ดี ใช่ผมจะไม่ค่อยกล้า expect ไงคือให้แบบกินวิวไปก่อนแล้วถ้าเกิดอาหารอร่อยเย่ถ้าอาหารไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรมาดูวิวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเค
เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันนะคะว่า1ดาวมิชลินที่เมืองลูกาโน่หน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ จานแรกนะคะมาแล้วค่ะแล้วก็หน้าตาดูอร่อยมากเขาเป็น rooster พี่ฟุ๊ก
ครับ
คืออะไรบอกสิภาษาไทย
ไก่อะไก่ รสชาติดีครับ
เนาะไม่จืดอ่ะ
ไม่จืดเลย แล้วก็เหมือนไก่มันมีความหมักพอสมควรก็รสชาติดีครับ
อันนี้นะคะเขาเรียกว่า veal consommé เป็นซุปใสลูกวัว แล้วก็แบบเส้นๆนั้นอ่ะเป็น venison อันนี้ค่ะ เป็นไงคะพอได้
ไม่ผมว่ารสชาติดีนะ ส่วนตัวอยากให้ร้อนกว่านี้หน่อยแบบชอบร้อนจัดๆสำหรับซุปนะมันก็อุ่นนะไม่ใช่ไม่ร้อนนะครับมันร้อนแล้วแต่ผักหวานเจี๊ยบเลย คือดีถ้าร้อนกว่านี้ ผมจะฟินกว่านี้หน่อย ปกติเวลาผมไปสวิสคุณผู้ชมจะเป็นคนที่พูดสำเนียงออกฝรั่งเศสเยอะ
อืม
มาทางนี้ออกอิตาลีเยอะ
อืม
สงสัยเพราะว่ามันอยู่ใกล้อิตาลีไงคือชาวสวิสเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ใกล้ฝั่งไหนก็ตามเนี่ยเขาจะเป็นชนชาตินั้นอะเยอะเช่นเราอยู่ใกล้อิตาลีนะฮะก็พูดอิตาเลียนกันเยอะถ้าเกิดว่าไปอยู่ตรงใกล้ๆเยอรมันก็จะพูดเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสก็พูดฝรั่งเศสเป็นอย่างนั้นเลย
อืม อืม อืม
อันนี้คือปลานักบวช มังเฟช โอ้อร่อยนะ เนื้อมัน แน่นดีครับแล้วก็ รสชาติเข้มข้นอ่ะอร่อย
คือชมวิววิวมันทำให้อาหารอร่อยขึ้นนะ
หลังจากที่อิ่มแล้วนะครับก็ได้เวลาเดินทางเพราะวันนี้เนี่ยเราจะเดินทางกันอย่างเดียวเลยนะครับจุดมุ่งหมายของเราวันนี้อยู่ที่เมืองอินเทอร์ลาเคนครับ กว่าเราจะเดินทางมาถึงนี่ก็มืดละ ตอนนี้นะครับก็เลยหิวนะครับมาสวิสทั้งทีก็ต้องจัดอาหารพื้นเมืองอย่างฟองดูและลักแคลตหน่อยกินให้หายอยากกันไปเลยนะครับพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่า
ค่ะเมื่อกี้นะคะเรานั่งรถกันมายาวนานเลยนะคะต่อจากลูกาโน่เมื่อกี้นั่งมาประมาณ3ชั่วโมงบวกแวะอีกก็เกิน3 ชั่วโมงค่ะ
สรุปวันนี้มันเหมือนนั่งทั้งวัน
มาถึงก็มืดแล้วมืดมากๆด้วยค่ะแถวนี้ค่ะคือแถวอินเทอร์ลาเกนนะคะแล้วก็ตอนนี้เรานั่งอยู่ในร้านอาหารที่ตรงแบบแถวแถวโรงแรมที่เราอยู่ก็คือนอนที่วิกตอเรียจุงฟราวแล้วก็เดินมาร้านใกล้ๆมันก็จะเป็นแบบอาหารแบบมีหลายอย่างอะค่ะอยากกินอาหารไทยก็มีฟองดูก็มี
ครับ ครับ คือเป็นอาหารของการ compromise กันไม่ต้องทะเลาะกัน สมมุติว่ามาด้วยกันแล้วใครอยากกิน อาหารไทยมีอยากกินจีนมีรู้สึกมี แล้วถ้าอยากกินสวิสมี
อร่อยไหมนะไม่รู้นะต้องมาลองกันเองน่าจะ
เดี๋ยวรู้
work อาหารมาแล้วนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าสั่ง raclette ชีสฟองดูแล้วก็เดี๋ยวจะมีเนื้อค่ะ
โทษครับโทษครับ อ๋อไม่คนละ raclette เนี่ยมันจะมาเป็นไอชีสที่มันแข็งๆนะครับแล้วเขาจะมีไอเตา burner เนี่ยแล้วก็มันก็จะละลายรอให้มันกรอบนิดนึงแล้วก็จะปาดลงมาพลึใส่จานแบบเนี้ยแล้วมันก็จะแข็งตัวนิดหน่อยนี่แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะบางที่จะเล็กๆเนี่ยเมื่อกลางวันผมก็แอบไปกินมาครับคุณผู้ชมโดยที่ว่าไม่ได้ถ่ายผมจ่ายไป3จานแต่มันไซส์แค่เนี้ยมันไซส์แค่เนี้ยคือก็เท่านี้เมื่อเช้าเมื่อกลางวันกินมาละ3จาน ฟินอ่ะ ชีวิตดีมากอันเนี้ย
ไม่ต้องอธิบายนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบชีสนั้นไงก็ต้องชอบอ่ะมาสวิสนะคะลองสั่งนะคะ raclette แล้วก็ชีสฟองดูมันคนละแบบกันจริงๆค่ะ นี่ค่ะเรามาลองเนื้อบ้างนะคะเป็นฟองดูเนื้อนะคะ
แหมตอนแรกผมนึกว่าพวกเรากินมังสวิรัติกันอยู่
อย่างพี่ฟุกเนี่ยไม่ใช่ละ
คือเป็นแบบ คือกินแต่ชีสไงคือแบบเป็นคนดีคนดีนะไม่รู้เหรอ
บางคนอาจจะงงเหมือนลีตอนแรกๆนะเพราะว่าบางร้านเนื้อเขาจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแล้วก็จิ้มในน้ำมันเหมือนที่เราคุ้นเคย
นั่นคือในประเทศเราคุ้นเคย
ที่นี่อันนี้ร้านนี้นะเขาจะมีแบบเดียวก็คือว่าหั่นเป็นสไลด์บางจิ้มในน้ำซุปไม่อ้วนเห็นไหมแน่แต่ว่ารสชาติมันก็ต้องต่างจากทอดในน้ำมันอยู่แล้วนะคะแต่บางร้านเขาก็มีทั้งสองอย่างแต่ว่าวันนี้เราเป็นเนื้อในน้ำซุปนี่มันฟังดูเหมือนชาบูไหมพี่ฟุ๊ก เหมือนเลยปะ
ร้อน
นี่ค่ะแล้วก็จะมีพวก condiment ซอสต่างๆให้จิ้ม
ผมลวกสุกไปไม่อร่อย ลวกใหม่
นี่คราวนี้จะคลุกให้ perfect ละมันต้องดีขึ้นละ
ดีขึ้น
นี่นะคะอันนี้แบบชีสฟองดูเนาะพี่ฟุ๊ก
ครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้ามาสวิสแล้วต้องลองเพราะมันคืออาหารประจำชาติเขาจริงๆนะครับ
ถูก
raclette กับอันนี้คือตัว peak มันอาจจะมีอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะค่อนข้างกินได้
ค่ะ
แต่ต้องชอบชีสนะคือถ้าไม่ชอบชีสผมก็เข้าใจนะว่าคงทานไม่ได้
ค่ะ
แต่ส่วนตัวผมชอบมากครับ
เราชอบชีสไง สรุปร้านนี้มาได้ไหม
ผมก็สนุกอยู่นะผมชอบนะ
คือใครที่แบบว่าเถียงกันแบบเถียงไม่ตกอ่ะคนนึงอยากกินฝรั่งคนนึงอยากกินไทยคนนึงอยาก ก็เนี่ยแหละค่ะ
มาที่จบ ไม่ต้องทะเลาะกัน นี่ทิ้งไว้เรื่อยๆเนี่ยความข้นของมันจะมากขึ้นนะครับอันนี้มันยังค่อนข้างเบาอยู่นะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งจะข้นกว่านี้
ค่ะก็เมื่อกี้นะคะพอทานอาหารเสร็จค่ะก็เลยเดินมาดูใน shop ร้านช็อกโกแลตเขานะคะบอกว่าร้านช็อกโกแลตเขาเปิด 1818 คือเปิดมา 200 ปีแล้วเขาก็เลยพาเรานะคะมาชมช็อกโกแลตเขาบอกว่าของเขาเด็ดมากเลยต้องมาดูซะหน่อยค่ะ 200 ปีอยู่มาได้นานขนาดนี้ต้องเด็ดนะไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าช็อกโกแลตของเขานะจะมีที่ shop นี้ที่เดียวเท่านั้นเพราะทุกเม็ดตรงนี้ทำด้วยมือเขาบอกมันก็เลยต้องแตกต่างกับช็อกโกแลตที่ทำด้วยเครื่องที่แบบซื้อได้ที่ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยละเมียดกว่าอะไรเงี้ยค่ะพูดแล้วอยากจะชิมแล้วเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนนะคะต้องโดนละ แต่หน้าตาดีจริงๆ Thank you อันนี้ค่ะ เป็นรสที่รัก ฮันนี่ จริงๆไม่ใช่ ช็อกโกแลตน้ำผึ้งนะคะ มันไม่ได้หวานจัดด้วย หวานน้ำผึ้งแล้วมันแบบหอมน้ำผึ้งมาเตะจมูก และเป็นหอมแบบผู้ดีอ่ะ ไม่ใช่น้ำผึ้งปรุงแต่งอ่ะ อร่อยค่ะ เอาละสงสัยต้องโดนซื้อกลับบ้านแล้วเนี่ย อันนี้เป็น best seller ค่ะ เข้าใจละว่าทำไมอยู่มาได้200 ปีค่ะ นี่ มีแบบทำเป็นรูปต่างๆได้ มีรองเท้าช็อกโกแลตกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ thank you
Very welcome. Thank you very much.
Thank you Thank you.
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
คุณผู้ชมครับนะฮะวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปพิชิตยอดเขาจุงฟราวนี่จุงฟราวเนี่ยความหมายของเขาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือแปลว่าสาวพรหมจรรย์ซึ่งแปลว่าวันนี้เนี่ยพวกเราจะไปพิชิตสาวพรหมจรรย์กันตอนนี้ได้เวลาขึ้นรถไฟแล้วครับต้องขึ้นรถไฟเป็นชั่วโมงเลยนะฮะแล้วก็มีการต่อรถไฟด้วยนะฮะ
วันนี้นะคะต้องรีบขึ้นหน่อยนะคะ เมื่อกี้แหมเพิ่งถ่ายรูปได้รูปเดียวเอง ต้องรีบขึ้นเพราะว่าไม่งั้นรถไฟก็ไม่รอเรานะ
นับตั้งแต่ที่เราออกสตาร์ทจากสถานีนะครับ พวกเราก็ตื่นตาตื่นใจไปกับวิวทิวทัศน์ที่สวยทั้งสองข้างทาง รถไฟขบวนนี้ครับจะวิ่งผ่านหุบเขาบ้านเรือนที่อยู่ริมทางที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะนะครับ และเมื่อรถไฟเริ่มไต่ระดับความสูงขึ้นเรื่อยๆ ความสวยงามของภูเขาหิมะก็จะมีให้เห็นตลอดการเดินทางเลย ยิ่งสูงก็จะยิ่งเห็นหิมะเยอะขึ้น ขาวขึ้น และก็หนาขึ้นเรื่อยๆ การที่มาจุงฟราวเนี่ยนะครับ ถ้าอยากเห็นดอกไม้สีสันสดใส ผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ หรือถ้าอยากมาเห็นหิมะเต็มๆแบบพวกเราเนี่ยก็มาในช่วงหน้าหนาวครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนขบวนรถไฟกันแล้วครับ
นี่ค่ะถึงแล้วนะคะ สถานีรถไฟนี้นะคะ นี่เป็นการเปลี่ยนรถไฟค่ะ เขาบอกว่ามีเวลาเปลี่ยนประมาณแค่ 7 นาที
เรามาเปลี่ยนรถไฟที่สถานีนี้ซึ่งตอนนี้อุณหภูมิ-1 องศา ชิล ไม่หนาวเลยจะบอกให้
โอ้โหไม่หนาวเลยลองถอดเสื้อดิ
นี่ไงถอดอยู่เนี่ย
โอ้โหเล่นมันถอดในรถไฟแล้วผมไม่หนาว
ไม่หนาวชิล
เป็นการเปลี่ยนรถไฟที่เร็วมากด้วยนะคะ คือถ้าใครจะรีบเข้าห้องน้ำอะไรต้องรีบเลย แล้วก็เปลี่ยนรถไฟมา อีกประมาณ 50 นาทีจะถึงข้างบน
คือจากสถานีไคเชนเด็กเนี่ยกว่าจะถึงที่จุงฟราวข้างบนเนี่ยอีก50 นาที
โอเค
ยอดเขาจุงฟราวนะครับเป็นหนึ่งในยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาแอลป์ในทวีปยุโรปนะครับมีความสูงจากระดับน้ำทะเลมากกว่า 4,000 เมตร และได้รับการจดทะเบียนให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเมื่อปีคริสต์ศักราช 2007 เป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความงาม และได้รับการยกย่องให้เป็น Top of Europe ครับ
นี่คือเรากำลังไปไหนคะพี่
จุดที่เราไปนี่เขาเรียกว่า Top of Europe
ข้างบนนี้นะครับคุณผู้ชมอากาศจะเบาบางจะเกิดอาการแบบวิงเวียนมึนๆเมาๆนิดๆรู้สึกเขาจะมีถังออกซิเจนขายที่เป็นแบบเล็กๆยังไงถ้าเกิดว่าใครที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็หาซื้อได้ตรง
อากาศบาง
gift shop น่าจะมีเลย
ค่ะการ present เมื่อกี้นะคะเขา present แบบการก่อตัวของเกล็ดหิมะ การละลายของเกล็ดหิมะ เหมือนว่าแบบวันนี้แบบหิมะเริ่มยังไงเป็นเกล็ดหิมะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพที่คนส่วนใหญ่จะต้องมาถ่ายกันนะฮะนี่จุงฟราว Top of Europe เห็นไหมฮะ
คราวนี้ได้ออกมาสัมผัสอากาศเขาบอกว่า-7.8 ก็โอเคนะพี่ฟุ๊ก
คือผมใส่อุ่นจนผมไม่รู้สึกเลยอ่ะ
มานี่มาทางนี้ดีกว่า
คือ โอ้โหชิลอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ลมไงคะเนี่ยลม มันตีจากข้างล่างขึ้นมานะครับ
Oh no ถอยออกมานิดนึง
ก็ขึ้นมาเป็นมาริลินมอนโรนะฮะถ้าเกิดมีกระโปรงถ่ายรูปให้ผมหน่อยนะ โอ้โหสวย
พี่สวยอ่ะ เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอันนี้เหมือนที่คนสะสมกันนะคะแต่เป็นอันใหญ่ๆ
ออกซิเจนเล็กๆครับ
เขาจำลองหมดเลยนะคะ ว่าเขาแถวนี้มีอะไรบ้าง มีหิมะ มีน้ำแข็ง มีคน แล้วก็มีสัตว์ที่ลีพูดถึงอ่ะ ที่ลีชอบแบบสวิสที่แบบนั่งรถมา ก็จะเห็นลา เห็นอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแอนิเมชันเดี๋ยวมาดูภาพกันค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่เห็นจะเป็นแอนิเมชันเลยนะ มันแค่เป็นรูปที่ paint เอาไว้แล้วเราอ่ะอยู่เหมือนแบบบนบันไดเลื่อนแล้วเลื่อนไปเรื่อยๆอะค่ะ ตอนนี้ค่ะเป็นความตื่นเต้นส่วนตัวของลีเพราะว่าเรากำลังจะไปเดินเข้าไปในถ้ำน้ำแข็งค่ะ ไปดีกว่าแล้วพี่ฟุ๊ก
เขาใช้เวลา burn เนี่ยครับประมาณ 14 นาทีนะครับ ครับ
เฮ้ยพื้นเป็นน้ำแข็ง ลีกำลังงงว่ามันเป็นน้ำแข็งจริงหรือเปล่าพี่ฟุ๊ก
จริงครับเพราะมันลื่นขนาดนี้จริงๆแน่นอน
อาจจะเป็นเรซินก็ลื่นไง
ว่าไม่ใช่ครับเรซินไม่ลื่นอย่างนี้ครับ
ไม่งั้นทำไมมันไม่ละลายเลยอ่ะ
ก็เพราะมันลบกว่าครับลบกว่า-7เงี้ยครับ
เราต้องพิสูจน์ อู จริง
อย่าลืมมาถ่ายรูปตรงนี้
ค่ะ
คือนี่ Top of Europe
นี่ อุ้ยมุมพี่ฟุกก็น่ารักเป็น polar bear
ครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
เวลาเดินจะเป็นพันกวินนะคะเพราะก็เดี๋ยวลื่น ค่ะตอนนี้ นะคะ เตรียมพร้อมจะออกไปเดินสู่หิมะบนเขาจุงฟราวแล้วนะคะ พร้อม โอ้ย โอ้ย
โอ้ยสุดยอดเลย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับรายการได้พาคุณผู้ชมขึ้นมาจุดสูงสุดของยุโรปนะครับ ที่จุงฟราวนะครับ
Yes
เรียกได้ว่าแบบคือสุดยอด
ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าถ้ามาต้องมาจับธงค่ะ เราไปจับกันก่อน
ได้จับแล้ว
นี่ค่ะถึงแล้วนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอถอดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เราจับธงทีต้องรอหน่อย
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเนี่ยมาพิชิต ยอดเขาจุงฟราวแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่คนเขานิยมทำกัน ก็คือการที่ไปซื้อโปสการ์ดครับ แล้วก็สแตมป์แล้วก็มาเขียนครับ ถึงคนที่เราอยากจะส่งให้นะฮะผมเนี่ยเขียนถึงน้องอาชินะครับ ก็ เคยพาอาชิมาแล้ว แล้วก็อาชิเองก็ จำไม่ได้ เพราะว่ามาตอนอาชิเด็กมากนะครับ นั่นแหละ
นี่ครับหลังจากเขียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาเมลตรงนี้เลยนี่ได้ใส่เข้าไปแล้ว โชะนี่ น้องลีบ้าง
ค่ะส่งนะคะ
อูด
อ่ะขอกล้องถ่ายรูปอันหนึ่งขอกล้องถ่ายรูปอันหนึ่ง
สังเกตจากโปสการ์ดโปสการ์ดเดียวเพราะฉะนั้นไม่หลายใจนะคะ
ขอถ่ายรูป
นี่ไม่ใช่พาสปอร์ตจริงแต่เป็นพาสปอร์ตจุ้งฟราวนะคะ เขาก็มีกิมมิกว่าเวลามาแล้วให้สแตมป์
หน้าสุดท้ายครับ
ใส่เข้าไปเลื่อนเข้าไปค่ะ
อ๋อแล้วกด อ๋อ อย่างนั้นแหละครับ
นี่มานี่กี่โมงโอ้โหบ่ายโมงเป๊ะ เวลาเฮง
เขาบอก
เขาบอกด้วยนะว่าถ้าเราอยากจะเอาพาสปอร์ตตัวเองทำก็ได้นะ
เอาดิ
แต่ผมไม่ทำอ่ะ เพราะว่าเสียดายของผมมันน่า
เสียดายทำไมเนาะ แต่ว่า
เสียดายก็เสียเอาด้วยก็ได้อ่ะ
ทางนี้เลยปะ
นี่ไงก็เอาโหก็ทำเหมือนเมื่อกี้นี่เสร็จแล้วอย่างนี้โอ้นี่
เป็นยังไงกันบ้างครับกับความสวยของจุงฟราวสมกับที่ได้ชื่อว่าเป็น Top of Europe เลยจริงๆ ใช่ไหมครับ เสาร์หน้านะครับจะพาคุณผู้ชมย้ายประเทศไปฝรั่งเศสกันใครที่ชอบไวน์ห้ามพลาดเพราะเราจะพาคุณผู้ชมไป vineyard กันวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวยมากคือแกะสลักคือความยากในการทำดีครับ
มุมเนี้ยควรมานะคะจริงๆใครไม่มาพลาดเพราะว่ามันงาม
เฮ้ยองุ่นพวกนี้ทำไมมันเล็กจังเขาบอกว่าองุ่นเล็กเนี่ยแหละครับคือเป็นองุ่นที่ดีสำหรับในการทำไวน์
อุ้ยนี่ก็ชิมจังไม่ช่วยพูดอะไรเลยได้พูดอยู่คนเดียวมาประมาณ10 นาทีแล้วเนี่ย
หวานมาก